ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้อง เอาเฟืองใส่อันเงาต้นยางนานะคะ แมวก็มาซอย หันหน้ามาหันหน้ามาอีแมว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  พัวพัว โอ้แมวก็เป็นกองเชียร์ได้พี่น้องเพิ่น มาซอยเสย มาซอยเป็นกองเชียร์ <laughs> สองตัวเลย สามตัวแม่พี่ หนึ่ง สอง สาม สี่กับน้ำตาล น้ำตาลกับมานอนเฝ้า น้ำตาลลุกขึ้นมาเร็วๆน้ำตาลมานี่มานี่ น้ำตาล ตามมานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่มานี่นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง เออนั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงเดี๋ยวงานเสร็จให้กินขนมเดี๋ยวงานเสร็จให้กินขนมนะคะ ว่าจักหมาจักแมวพอไหวอ้อมข้างอ้อมเอวอยู่พี่น้อง พูน ตัวหนึ่งเทิงรถ ตัวหนึ่งเลาะไปพุ่น ตัวหนึ่งมานี่ก็หมา โอ้ยสนุกสนาน จักแมวจักหมาซอยกันพี่น้องเอ้ย เอาเฟืองใส่ต้นยางนาค่ะพี่น้อง เฟืองใส่ต้นยางนา บรรดาสัตว์เลี้ยงก็มาซอย ค่ะ พากันแล่นไล่นั่นไล่นี่ตาม อัธยาศัยเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นป่ายางนานะคะเพิ่งปลูกได้ ประมาณจัก 5-6 เดือนได้นะคะ นี่ ต้นใหญ่ก็ใหญ่แล้วล่ะ ใหญ่พ้นตายแล้ว นะคะ มื้อนี้ก็เอาเฟืองมาใส่ เฟืองใส่เหงามันนี่ค่ะพี่น้อง เฟืองใส่เหงาพอเฟืองใส่เหงาแล้วเราก็ไถกบทั้งข้างแต่ว่าบ่ให้ถูกต้นมัน ไถเฮ็ดเป็นป้านเป็นป้านทั้งข้างมันเพื่อเวลาฝนตกมาตรงนี้มันก็สิเป็นแปลง อุ้มน้ำเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเป็นแถวยาวเลย เพราะไว้เพิ่นว่าเพิ่นสิ ให้ใหญ่ภายใน ลงนาปีหน้านี่สิใหญ่เลยว่าซั่นเลาสิเฮ็ดจั่งใดของเลาแล้วแต่เลา เลาสิมีวิธีของเลาอยู่หั้นล่ะ แต่ว่าเลามายามใดทั้งหมาทั้งแมวมาซอย เต็มเลยค่ะพี่น้อง บ่จักหมาจักแมว กองเชียร์เลาหลายขนาดเลย หมากับแมวสิถูกกันดีดีค่ะ น้ำตาลกับคณะแมว นี่ค่ะ เขาก็สิอยู่นำกันแบบนี้ล่ะ อาศัยซึ่งกันและกัน แต่ว่าอยู่เถียงนานี่หนูขี้เกียจบ่มีเลย เพราะว่าพวกนางสิกำจัดเลย นี่ค่ะ อันนี้คือต้นยางนานะคะ หลังจากฝนลงมา เดี๋ยว คุณนางสิมาถ่ายให้มึงอีกเทื่อนึงนะคะ ว่ามันสิใหญ่ขนาดใดนะคะ อนาคตนะคะ แปลงนี้คิดว่าจะเลิกปลูกมันแล้วก็เอายางนามาใส่ให้เต็มพื้นที่ แล้วก็ทำป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็แปลงที่เห็นอยู่ข้างหน้า ถัดจากแปลงมัน ถัดจากแปลงยางนานะคะ ต่อไปจะเป็นโคกหนองนาโมเดลของโครงการของรัฐบาลนะคะ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าเขาลงมาทำ น่าจะประมาณมกรา เขาบอกว่าปลายมกราจะลงมาทำ เดี๋ยวคุณนางสิพามาติดตามอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ